สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่อ่ะอันนี้ของแม่ดาเหรอ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นชั้นนะคะ
ฮะ
แม่ดาได้สั่งไหม
สั่ง
เป็น
เป็นอะไรเป็น
ตู้เก็บ
น้ำมาหน่อยลูก
ห้าชั้นของพับได้
น้ำ
น้ำอะไรเดี๋ยวน้ำหนูชง
น้ำอะไร
เป็นตู้กับข้าวหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ค่ะในนี้มันบอก
น้ำอะไร
น้ำชง
แค่ว่า
ที่ไหนน้ำ
ตู้เก็บของพับได้
ตู้เก็บของพับได้จ่ายตังค์ไหมคะนี่
จ่ายหกร้อยสี่สิบหกบาท
เท่าไหร่คะ ฮะ
หกร้อยสี่สิบหก
อ๋อ
แม่ดาว่าเซ็นไว้ก่อน ไม่ได้เตรียมตังค์
แม่ดาได้สั่งไหม
สั่งอยู่ค่ะ
อันนี้แม่ดาโอนหรือสดคะ
ฮะ
เป็นเงินโอนหรือเงินสด
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรจังหวะพรุ่งนี้ได้ไหม
ถ้าพรุ่งนี้หนูจะเอาพัสดุให้แม่ดาเลยนะแม่ดาเอาตังไปจ่ายให้เด็กก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ถ้าเอากลับเข้าคลังมันก็เวลาเดิม
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาพัสดุไว้ให้ แต่หนูจะลงเป็นนัดรับ
จ้ะเพราะว่าเมื่อกี้ไปจ่ายตลาดแล้วก็เลยมันไม่พอมันไม่ครบพรุ่งนี้จะถอนให้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูป
ไม่ได้เตรียมเงินเงินเอาไปใส่ไปไปไปปิดติดเคสโทรศัพท์
เออไปตลาดแล้วไง
อันนี้มันจะเป็นยอดหกร้อยสี่สิบหกบาทนะคะ
คิดว่ามันจะไม่มาวันนี้ไง
หนูจะถ่ายรูปไว้
จ้ะ
ปิดงานพรุ่งนี้เพราะว่าถ้าหนูปิดก่อนหนูก็บ่
จ้ะ
มื้ออื่นแม่ดาก็ไปกดแล้ว
มีออก
จ้าจ้า
แม่ดาก็เอาไปให้เพิ่นล่ะ
เออเดี๋ยวเอาไปให้นี่
ค่ะ แต่ถ้า
เออ
อยู่ใกล้กัน
หนูเอากลับไปด้วยนะ
ยาเราอยู่ใกล้ๆกัน
มันก็เวลาเดิม มันก็เข้าคลังไปก่อนค่อยออกมาส่งใหม่นะ
จ้า
หนูเลยจะ
อืม
ลงให้แม่ดาอยู่นี่เลย
เอา ไม่ได้กดเงินมา <laughs> ประกอบเลยให้จ่าประกอบให้นี่
ไหนลองดูสิเปิดดูสิจ้า
เปิด
จ้า
มัน
ดิเปิดดิเปิดเลย
มันจะเหมือนตรงปกไหม
เอาเปิดเลย
เปิดเปิดเปิด
นี่มีดมีดมีด
ขอบคุณค่ะ
จะตรงปกไหมที่เราสั่งนะ
เอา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 
สั่งอะไรเนี่ย
ตู้กับข้าว
เอารอดูอ่ะรอดูรอดู
ประกอบประกอบประกอบจ้า
ตู้กับข้าวตู้กับข้าว หืมทำไมมันมืดจัง
แม่ดาประกอบได้อยู่แล้วต้องถึงมือหรอก
ยังยังประกอบยังไม่ได
ปกหรือเปล่า
้
เดี๋ยวจะตั้งกล้องอีกนะทุกคนก็จะประกอบอีกเอา
ลิ้นชัก
นะ
สอนทับได้
เป็นไงได้หรือเปล่า
ดูสิมาดูสิมันจะตรงปกไหม
เออใครส่งอะไรมา ใครส่งอะไรมาวะสัน เอ้ย ดีนะที่คนส่งของเขาอยู่ไกลๆเขาเป็นคนรู้จักกัน
เออ
แม่ค้าขายกล้วยทอด
ไม่งั้นค่อยก็สิมืออื่นคุณละ
ก็ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ขายกล้วยทั้งนาเนี่ยป่ะ
แม่นจ้ะ
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนอาชีพ
อาชีพเป็นส่งของป่ะ
เป็นส่งของแล้ว
อืม
เวลากรีดทางนี้นี่นี่นี่เออทางนี้นี่เออ
ทางไหน โอ้ยขอยก็แกะบ่ถูกเนาะ
นั่นแหละ ประกอบกันจ้า จะว่าจังได
ไหนดูสิ
อ๋อ เป็นเหมือนตู้ไอ้หมิวเลย
แป้ว
เอาประกอบเป็นบ่เอาเลือกออกมาให้เบิดกันก่อน มันมีจักเส้นจักส่วน
เอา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 ประกอบดูสิ
เอาวางตารางนั่นแหละ
เอา
ตู้ตู้ไอ้เลื่อนเนี่ยวะ
ก็ก็คิดว่ามันจะเป็นตู้กับข้าวใหญ่ๆนะ
เป็นจังซี่แหละ เออเอา
โอ้ย
นั่น
ไร
เอาไป อาหารเสร็จแล้ว
ประกอบเป็นไหมจ่าเอ็ม
ตาไปเอาขามาแล้ว
มันเป็นตู้อะไรกันแน่เนี่ย ทำไมเหมือนตู้เสื้อผ้าเลย
ก็ตอน
เอากลางออกดูกลางออก
แม่ดา
โอ้ย
ดู
อะไรยังไม่ได้ประกอบรุ่น
โอ้ ออก
ฮะทำไม
กลางออก
ไปเป็น
เหมือนตู้
ดูกลาง
สิ้นเป็นส่วนละแบบนี้
เสื้อผ้าเลยอ่ะ
ฮะ
สั่งผิดหรือเปล่า
ค่อยก็ว่าอย่างนั้นแหละมันไม่ตรงปกเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ตู้กับข้าวแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
เป็นตู้เสื้อผ้าแมวหรือเปล่า
เออ ตอนที่อยู่อยู่ใน ติ๊กต็อก น่ะ มันเป็นตู้กับข้าวนะสูงด้วย
เอา
เห็นแล้วอยากได้เลย
นั่นไม่ตรงปกแล้ว
รีบ รีบอะไรนะรีบสั่งเลย
อืม
เอาเอาเฮ็ด
ขนาดไม่เคยสั่งนะนี่ครั้งแรกในชีวิตนะที่สั่ง ติ๊กต็อก
ติ๊กตอก เอาเฮ็ดเฮ็ดให้เราแน่เป็นอะไร
อาเฮ็ดได้เสือ ทำยังไงทำยังไง
มันเป็นตู้เสื้อผ้า
เอาค่อยสั่งตู้กับข้าวค่อยไม่ได้สั่งตู้เสื้อผ้า
นั่นแหละ
ตรงปกแล้วอย่างนั้นก็ไม่ต้องเอา
อ้าวไม่เอาแล้วไงค่อยแกะแล้ว ค่อยสั่งตู้กับข้าว
งัดงัดตัวนั้นขึ้นมาบัดนี้ นี่มันมีรถนั่นอยู่นะ
เอาลองลองทำดูลองทำดู
งัดตัวนั้นขึ้นมาเออ
เออ
หาเดหาฟ้ามันนะงัดขึ้นมาบัดนี้
อันนี้บอก
เออ
อ๋อ
เฮ้ยง่ายๆเอง
ครั้งแรกในชีวิตที่สั่งต่อไปจะไปหาซื้อเอาเอง
อืม เออซื้อสำเร็จก็จบแล้ว
อืม
เนี่ยสั่งของมันเสี่ยง
เอางัดขึ้นมา
อืมเสี่ยง ดูมันสวยเหมือนแข็งแรง
นั่นละบัดนี้เอา
แต่พอเอามาแล้วมันเหมือนเป็นของเล่นเด็ก
บัดนี้เอาเอาแต่ละสั้นขึ้นมาบัดนี้
เนี่ยดูแล้วมันเป็นของเล่นเด็กเลยนะเอาเป็นตู้อะไรนะนี่
แพงไหมเนี่ย
ก็ตั้งหกร้อยอ่ะหกร้อยสี่สิบ
อ๋ออืม
แต่ค่อยไปซื้อเองนะได้อันใหญ่เลยนะ แล้วก็แข็งแรงด้วย
อ่ามันแล้วแล้ว
อ๋อคล้ายๆที่อยู่ในครัวกลางเก่าเหมือนเมื่อก่อนนะจำได้ไหม
หืมเสือประกอบให้หน่อยสิเสือ
มันต้องดูคู่มือ
ตั้ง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 
โอ้
งานงอก
สั่งมาผิดหรือถูกเนาะ
นี่แหละเอฟ ซี เอ้ยนี่นี่อยากได้ตู้กับข้าวกะว่าจะเอามาใส่อะไรให้มันแบบมิดชิดหน่อย
เนี่ย
เออ
อืม
ลิ้นชัก
ลิ้นชักทับพับได้
ตอนทับ
ซ้อนทับได้
มันไม่ใช่ตู้กับข้าว
แล้วมัน
เหรอ
มันคืออะไรตอนที่สั่งอ่ะเจ้าสั่งว่า
ตู้กับข้าว
ตอนที่สั่งนะมันเป็นตู้กับข้าวค่อยก็ว่าเออ
มีรูปไหมมีรูปไหม
สี่ร้อยน่าสนใจนะ
อืม
เพราะว่ามันสวยไง
อันนี้มันคล้ายๆตู้เสื้อผ้าของแอนเลยนะ
อ๋อ อืมใช่
อืม
คือของไอ้หมิวสั่งมา
เออเออคล้ายๆคอยหมิวพูดผิด
แต่อันนี้น่ะ
เขามีสั่งเหมือนเหมือนแอนสั่งแบบนี้แหละ
ถ้าแมวจำปีจำปากระโดดขึ้นครั้งเดียวก็ล้มแตกระเนระนาดหมดแล้ว
อืม
ไม่ถ้าประกอบมันก็แน่น
ประกอบก่อนประกอบ
ต้องต้องประกอบให้ดี
เอาลองดูสิ
ก่อน ประกอบก่อน
ประกอบดูที่เสือนี่ไงมันเป็นชั้นอยู่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน Channel นะคะ
ประกอบมือของไอ้หมิวอะไรพี่เสือ
เอออันเดียวกัน
อืม
อันนี้มัน
น่ะแหละ
เหรอ
ใช่ตู้กับข้าวหรือเปล่านะคะ
เหมือนของไอ้หมิวเลยเนี่ย
ของมิวเท่าไหร่
มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้หมิวเป็นพันพูด
ของไอ้หมิวพันสี่
เหรอโอ้ค่ะ
ไม่เป็นตู้เสื้อผ้านะของไอ้หมิวน่ะเป็นตู้เสื้อผ้าของเด็กน้อย
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วใส่ได้ไหม
ใช้ได้ของเด็กน้อย
ใส่ได้ของเด็กน้อย
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ประตูปิดเปิดมันนี่
เออ
โอ้ยแมลงวันบินผ่าน <laughs> มันก็เปิดแล้ว เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนให้เสือประกอบก่อน
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ
อืมใจเย็นใจเย็น
อืมนี่
อ้าว
มันมีล็อกของมันอยู่
อ๋อ
นี่
เอาเอาเอา
นี่
มาไวกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้นะจะได้เห็นรุ่งเห็นค่ำ
ลองลอง อืม
เขาก็มาเวลานี่แบบปิดคนสุดท้ายแล้วคนอยู่หน้า
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ไง
เขาเขาจะมาปิดที่นาลุงพลจุดสุดท้ายก่อนเข้าบ้านไง
อืม
เพราะว่ามันใกล้เนาะ
อย่า
บ้านเขาอยู่นี่นะ
อืมอ่ะ
ไอ้นกคืออะไร
ก็เป็นชั้นเหมือนกัน
มันมีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อ๋อเยอะเยอะจังอ่ะ
สี่ห้าห้าชั้น
บา
เอาลองดูสิ
อันนี้ชั้นบนสุดหรือเปล่า
ไม่รู้อันไหนเป็นชั้นไหนค่อยก็หยิบออกหยิบออกหยิบออก
อ่ะ
มันเป็นชั้นเดียวกัน
พับกันนะ
แต่อันนี้มันจะมีหัวปิดข้างบน
เอา เฮ้ยมีล้อด้วยมีล้อหมุนด้วย
เราเลื่อน
อืมมีล้อเลื่อนด้วยเอ้า ลองดูสิจำปีจำปาห้ามมาเล่นของแม่นะ
ถ้าไอ้หมิว
ทำ
ถ้าหมิวทำน่ะแป๊บเดียวเพราะไอ้หมิวมันเคยซื้อแบบนี้เลยเขาจำได้เลยว่าเหมือนของไอ้หมิว
เหรอ อ๋อ
นิ้วอยู่ไส
เหมือนเดะเลยเนี่ยเหมือนของไอ้หมิวเดะเลย
ที่ประกอบวันนั้นน่ะเหรอ
ค่อย
นี่
ค่อยดูในจินตนา
นั่นละมันทำแบบนั้นแหละทำขึ้นไปเรื่อยๆทำขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ค่อยดูในจินตนาการของค่อยนะค่อยก็คิด
แค่นั้นแหละ
มันไม่ใช่แบบนี้
ว่าเป็นตู้กับข้าวที่แข็งแรงที่เราใช้อยู่ในบ้านนะที่แบบว่าใส่
อ๋อ
นั่นแหละทำแบบนั้นแหละเออ
พวกน้ำปรุงน้ำปลาหรือว่าพริกปลาร้าอะไรได้หมดน่ะ
เพราะมันก็มันก็คิดค่าส่งตั้งสองร้อยไม่ใช่เหรอ
จะสับ จะสำเร็จแล้วจะสำเร็จแล้ว
ก็สี่ร้อยก็ห้าร้อยหกร้อยเออหกร้อยตั้งต้องหกร้อยสี่สิบคนน่ะ
เออ เออ
โอ้ย
ประกอบแล้วมันก็แน่นแต่คือ
ประกอบแล้วมัน
มันก็แน่นอยู่
มันเล็ก
ก็เนี่ย
แต่ว่ามันไม่ใช่
มันไม่แข็งแรง
มันมันไม่ใช่สิ่งที่แม่ดาต้องการ
เนี่ย พี่เสือ
จริงมันไม่ใช่ที่เราคิด
พี่เสือมันล็อกอยู่ข้างๆด้วยเออมันยังจะล็อกอยู่ข้างๆเนี่ยเนี่ยมัน
ฮะ
มันไม่มันไม่ใช่ที่เราคิดนะ
มีที่ล็อกเออกรอกขึ้นไปแก๊ก
เพราะว่าที่แม่ดาคิดมันคือตู้กับข้าว
ใช่ตู้กับข้าวที่มันเป็นหลังใหญ่
อันนี้มันกลายเป็นลิ้นชักเก็บของ
เอาวันนี้ประกอบขึ้นไป
เอาใส่เครื่องสำอาง
ใส่เสื้อผ้าแมวนะแม่ดาล็อกคือปิ่นโตค่ะข้างๆค่ะ
ตั้งอะไรอยู่
แก็บเข้าไปเลย
จานสองจานได้อยู่
เออ แก็บเข้าไปเลย
อื
แก็บเข้าไปเลย
ม
จานสองจานได้อยู่นะ
ฮะ
ไปจาน
ได้อยู่
อืม
เก็บกัน
มันหลายชั้นอยู่ดิ
มันเก็บได้แต่ว่ามันไม่ได้ใช่อย่างที่เราต้องการใช่ไหม
มันก็
เออมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
มันก็กระทัดรัดดีสำหรับพื้นที่ที่ไม่กว้าง
อืม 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 ค่อยๆเมื่อย
นี่แหละครั้งแรกในชีวิตที่สั่ง
ครั้งแรกในชีวิตที่แม่ดาสั่งสินค้าออนไลน์
ของ
นั่นละได้ละหัวข้อนะ
ผลออกมาก็ไม่ตรงปกซะแล้ว
ไม่ตรงปก
เขาแทบสิ
ไม่ตรงปกอ่ะ
เอามันจะบังจะมาอยู่ทางนี้ เออ มันจับน้ำเพิ่น
แต่ตอนโฆษณาเขาน่าจะเอาตู้จริง มาโฆษณา
ไปบ้านเดินเดินดูในของไปเสือกับของ
ชัดแจ๋วของประดาก็ชัด
ไปไป ขยับขยับมานี่ก็ได้
อ้าว
ทำไมไม่เห็นเจ้าของ
ไม่เอาเห็นค่อยก็ได้ ค่อยเสนอหน้าไป <laughs> พอพี่เสือเห็นพี่เสือไหม
ก็เอาเงยเงยขึ้นสิ
เต็มจอ
เอ้ย
เอาเงยเงยขึ้น
เอามา
นะ สัน
ใกล้จะสำเร็จแล้ว
จะได้รู้ว่าเออเราสั่งของมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มา ต่อไปก็ไม่ต้องซื้อหรอก ไปซื้อของจริงไปเลย
ก็
เออบ้านม่วงเลย
ก็ยังดีกว่าของแอนได้กางเกงขาดสองตัวว่ะ
ไปบ้านม่วงเลย
แล้วนึกยังไงซื้อเนี่ยฮะ ไม่เคยซื้อของออนไลน์แล้วนึกยังไงไปซื้อเนี่ย
อ้าว ก็เห็นมันสวยไงเห็นมันสวยเนี่ยดูใน ติ๊กต็อก ดูเขาโฆษณาแล้วมันสูงขนาดนี้แล้วนะเสือเนี่ยมันสูงขนาดนี้แล้วนะเออแล้วก็สวยด้วยนะเอ้ยอยากได้อะใจต้องการอยากได้อยากเอามาใส่น้ำปู
อ้าวเหรอ
มันมันมัน
น้ำปลาเอามาใส่กับข้าว
มันต้องอันนี้นะมันมันต้องเบิ่งว่า ไอ้ขนาด
ไม่มันก็สมราคามันนั่นแหละ
มันต้องเบิ่งขนาดพร้อม
เออบางทีเราต้องดูไซส์ที่เขาเขียนว่าสูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่อย่างเงี้ยไง
ก็ หก หกร้อยเนาะ เออ
เออบางทีเราไม่ได้ดูไง เราดูแต่รูปอย่างเดียว
สี่ร้อยเขาก็ว่าอัดคือถูกแท้เขาว่าประดาว่าสี่ร้อย
ไม่ได้ก็สั่งได้นะสั่งเก่งสั่ง
ล็อก
อ้
เป็น
ข้าง
าวค่อยสั่งค่อยสั่ง
ไอ้
ไม่
เป็นที่ไหนครีแอนอยู่ค่อยเห็นแล้วค่อยอยากได้ค่อยเลยแอนแอนแอน
แต่มันก็น่ารักดี แต่มัน
น่ารักดีนะ
อ่า
แต่มันไม่ใช่ตู้กับข้าวแค่นั้นแหละอืม
เออนั่นแหละแต่มันก็น่ารักอยู่
มันคือตู้ลิ้นชักมันไม่ใช่ตู้กับข้าว
ใช่
ตู้ลิ้นชักเลยเสือ
แต่ของแต่ของค่อยมันก็พะอันนั้นละสามพันหกเนาะสามพันสี่เนาะ
นั่นของยาชิสามพันหกนู่น
เออ
เออมันก็สมมันราคา
อืม
ไม่เป็นไรเราเราก็จะได้รู้ไงว่าเรา
อันนี้ก็สี่ร้อยมันก็สมราคาเนาะ
ๆอันนี้ก็น่ารักนะอัน
เออเราซื้อ
อันนี้ก็น่ารักนี่ไงก็สูงอยู่ก็ตรงอยู่เด้
นี้ก็ปิดได้คือกัน
อืม
นั่น
แม่ดา
มันสูง
น่ารัก
มานั่งดิ
อยู่แต่ว่า
แม่นั่งกอดเข่าลง
แต่ว่าโฆษณาน่ะมันจะสูง
ไม่ไม่ไม่ประดาขอ ไม่ประดาของค่อยก็แบบนี้แหละเป็นแบบนี้เออเจ้าไม่ได้ไปดูซีดี
เหรอ
อืม
มันก็แต่ว่ามันก็น่ารักที่ไอแอนสั่งนะแต่มันเป็นพลาสติก
อ๋อที่ตู้อันตู้เสื้อผ้านั้นบอก
แม้นมันไม่ใช่นะเหมือนไม้ได
อ๋อมันไม่ได้หนามันบางๆแบบนี้บ่
ซุมื้อนี่เขาเห็ดแบบนี้มา
เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ
อืมทุกมือนี่เขาเอ็ดแบบนี้
อ๋อ
ทุกมือนะแบบ
มันไม่ใช่ของไทยไงเดี๋ยวนี้มันเป็นของ
อืม
ก๊อป
ใช่
อืม
นะ
ก็แบบ
โอ้ย
ชั้นบนสุด
นี้แหละ
แมงวันอย่ามาบินผ่านเด้อแมงวัน
ฝา
โอ้ช่องแรกข้าวเหนียวช่องสองปลาเผา
อันนี้ป้าดาต้องใส่อันนี้ไม่ต้องใส่อันนั้น
ช่องสาม
ใส่อะไร
อ่าน้ำพริก
ใส่เสื้อผ้าพับพับเข้าไป
อ๋อ
เขาจะไปตู้กับข้าวอย่าชิ จะไปให้เขาไปใส่เสื้อผ้า
เออ
ใส่ได้อยู่กับข้าว
ความ ความตั้งใจเขาคือคือ
ความ
โอ้
คือตู้
ตั้งใจคืออยาก
ไม่ได้
กับข้าว
ได้ตู้
มา
วันทำวัน
กับข้าว
มาใส่ล้อ
หนึ่งอ่ะสี่อย่างห้าอย่างใส่อย่างละชั้นละชั้นเลย
อืม
ใส่ใส่อันนี้ก่อนใส่อันที่ปิดเปิดก่อนสิ
เออนี่อ่าอ่าอ่าใส่ที่ปิดเปิดก่อนเออ
อืมประกอบ อืมนานมันก็สูงอยู่เด้ก็น่า
เออ
นะ
รักตะเป๊ะตะโป๊ะ
รูปมันน่ะโอเครูปมันน่ะแต่ว่า
นายใส่
ในโฆษณาน่ะมันมัน
เอาอีกอะ
ไหน
ยังติดใจในโฆษณาอยู่
เออ
เออจะดูในโฆษณา
แต่โฆษณาได้ดูหรือเปล่ามันขนาดไหนขนาด จุดคูณห้าจุดคูณหกอะไรก็ว่าไป
ก็เห็นก็เห็นเขายืน
โอ้ตายเจ็บเอว
เห็นเขายืนเปิดแล้วมันเนอะมิด
นายโป๊ะ
นะส่งมา
หัวเขาเลยนะ
อืม
ก็อาจจะถ่ายตัวแค่อะไร
ไม่เขาอาจจะถ่ายของจริง
นางแบบตัวตัวเล็กใช่ไหม
เออ
เออบางทีก็ซ้ำยานี่ก็โตสูงซ้ำนั่นแหละ
ไม่น่านะ คนคนโฆษณาก็สวยด้วยนะ
คู่คู่มือนี่เขาแบบ
อันนี้คืออะไรวะ
ทำเป็นน่ารักเนาะ
อันนี้คืออะไร
อ่า
ทุกวันนี้เขาทำแบบน่ารักเลยน่ารักเลยนี่
ดูสิ
อืม
น่ารักเลยนี่
เอาวางข้างบนมันจะได้
เออเอาขึ้นไปข้างบน
ไม่ต้องก้ม
แต่ว่ามันก็
อืม
นั่น
สะดวกสบายเคลื่อนย้ายได้ง่าย
อืม
แมน
คืออะไรปุ๊ดูดิอันนั้นน่ะ
ไม่รู้
มันมีกี่อัน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไม้มันนักยกไปไหนก็
สี่อัน
ฮะ
ลำบาก
อัน
อืม
อ๋อที่ล็อกล้อ
อันนี้มันเบา
น่าจะเป็นที่ล็อกล้อ
นี่ไง นี่ไงล้อมัน
อืม
ก็พอดีแหละอันนี้ก็จานหนึ่งอันนี้ก็จานหนึ่งอันนี้ก็จานหนึ่ง
เออแมน
มาผม
เออใช่ <laughs> ก็ใส่นั้นได้อยู่
เออ ก็ใส่ได้อยู่
กระป๋องกระปอกกระแป๊กเออได้อยู่
พองกระปอกกระแป๊ก
เออ
ใส่ขวดน้ำปูน้ำปลาได้ไหมนี่
ไม่ได้
ใส่ได้แต่ขวดน้อย
ไม่ ขวดน้อยใส่ได้อยู่
ถ้าจะใส่เออนั่นแหละต้องซื้อไซส์สิบบาทนั่นแหละ
อ๋อ
อืมไซส์เล็กอ่ะ
น้ำปลาขวดสิบบาทใส่ได้อยู่
อืมสำหรับพื้นที่ไม่กว้างอะนะ
เที่ยวไปซื้อเท่าละร้อยล้อ
เอาไปห้องแบบไม่กว้างนะห้องเล็กๆนะเราก็ใส่นั่นนะ
อืม ห้องห้องแคบๆกระทัดรัดเนาะ
เออกระทัดรัด นั่นไงมันก็ปิดได้นั่นนะ
ไม่ความความตั้งใจค่อยนะ
มันมันไม่ล็อกเหรอเวลาเราปิดอะ
หรือว่ามันต้องเอาอันหรือว่าอันนี้พี่เสือ
อ๋อแม่เหล็ก ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมีตัวแม่เหล็กที่หมุนเข้าตรงรูนี้ใช่ไหม
เอาลอง
แต่ทำไมมันมีน้อยจังล่ะ
เอานั่นไงอยู่นั่นก็มี
ความ ความจริงก็คิดว่าถ้าถ้าได้อันใหญ่ที่ตามตามที่ใจค่อยคิดนะย่าค่อย
อยู่ในถุงนั่นก็มี
อืม
ก็ว่าจะตั้งอยู่ข้างหน้านั่นแหละนอกห้องน้ำนั่นแหละแล้วก็
อืม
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 เออใส่พวก
อืมอันนั้นมาก่อน
อะไรให้มันเรียบร้อยหะนะ
อืมอันนี้ก็ใส่ได้
ฮันนาบอก
แบบนี้บอก
อืม
แบบไหนวะ นี่หรือเปล่า นี่บอก
ใช่ใช่ใช่น่าจะใช่อืม
นี่ไง นี่ไงมันเป็นแม่เหล็ก
ขนไม้ไผ่
นี่ไง
อืม
มันเป็นแม่เหล็กมันเป็นแม่เหล็กห้ามทำด้วงนะ
ถ้าเสือไม่ประกอบให้คงประกอบไม่เป็นนะเนี่ย
นี่นี่ ใส่ลงไปตรงนี้ นี่
ขน
กดเข้าไปอ่าเวลา
ไม้
อืม
ปิด นี
โอ
เอ่อ
้ นั่น
นี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กแบบนี้เอามา
เออ
เอาเอาเอา
เออ
แต่
ใส่เอาใส่นี่นี่
แต่ต้องเบาๆนะอย่ารุนแรง
นี่นี่เอาใส่
เออก็ต้องเบาๆนั่นแหละ
อ่าก็น่ารักอยู่
เนี่ย
เอามาใส่
นะ
อันนี้เหลือก็เขาให้เกินมาอันหนึ่ง
จริงเหรอ
อืม
อืม เผื่อแค่
โอ้ยใส่บ่ได้ละเอาใส่เอา
เผื่อทำขาดไง
มาไว้ประดับปู่
เอามือนี่
แต่แบบไหน
ให้เสือใส่
เสือใส่ดูสิ
เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย
ไหนใส่ยัง
ครั้งแรกใน
แม่น
ไง
ชีวิตแม่ดา
ครั้งแรกในชีวิตแม่ดาซื้อสินค้าออนไลน์
อืม
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยค่
อ๋อใส่แต่ข้าง
เหมือนตู้เย็น
ะ
บนเหรอ
เคลื่อนที่นั่นเลยเนาะ
อืม ไม่ได้ไม่ต้อง
อืม เข้ากับตู้เย็นนั่นแหละ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม
เหลืออันเดียว
อ่าคลิปนี้ก็
โอ
ปุ๊
้
ประมาณ
มันมี
คน
นี้นะ
อีก
เบิ่งเป็นร้อยละ
คะสวัสดีค่
ไหน
ปุ๊
ะ
ฮะ
นี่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 
ที่ขนไม้ลงอะเจ้าตั้งหัวข้อไว้สิเลยค่อยคุณจะลง
อ๋อนี่ไง
โอ้ยก่อยกระตั้งภารกิจป้าแตนภารกิจนอกพื้นที่
อืม
ตามหาสิ่งนี้ไปเลยก็ว่าไปนะคะ
เขาให้เกินมาอันหนึ่งเก็บไว้
ยังยังใส่เลยข้างล่างข้างบนเลย
เออ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เอาทางนั้นเขาให้
เออ
สวัสดีค่ะ
ใส่ข้างบนหน้าอืมเอามาใส่ให้หมดเลย
ใส่ให้หมดเลย
เดี๋ยวไปลองหัวหัวหัวข้อพี่เสือดีกว่า
ไม่ปังไม่ปัง
เบิ้งคณะผู้ดับคนเบิ้งไลฟ์สด คนร้อยคนเดี๋ยวจะลงคลิปนะคะคลิปพิเศษของผู้
ไม่ปัง ป้าไทยบ้านเซอร์ไพรส์อะไร ป้าที่บ้านไปเจอใครน่ะเหรอ
เออ ตั้งแต่เขาผ่านไปตั้งแต่เท่าไหร่วันแล้ว
เออเขาลืมไปหมดแล้วเดี๋ยววันนี้แหละเขาจะเข้าไปดูปุ๊
เสือแบบประดาสั่งราคาเท่าไหร่
อ้าว
เท่าไหร่ เอฟที
อ๋อ
สาม
ตอนที่ตอนที่อยู่ในโฆษณามันบอกสี่ร้อยแ
เออ
แต่มันมีค่าส่ง
ล้วทีนี้พอพอเรากดเข้าไปแล้วมันก็บอกว่ารวมค่าส่งหกร้อยแล้วทีนี้พอมาถึงนี่มันหกร้อยสี่สิบ
เออ <laughs> มันขึ้นทีละระดับระดับ
มีอีกเม็ดหนึ่งไหม
ไม่มี
เออ
ลองดูดีๆดิอีกเม็ดหนึ่ง
นะใส่นี่สิ
เอาเลยสิบหกนาที
อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง
คุณเอมอนสวัสดีค่ะ
ไหนอ่ะ
ป้าจุ้ยภูเรือ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
สวัสดีค่ะ
อืม น่าจะหมดแล้ว
คุณดวง
ไหนอ่ะ
คุณดวงดีมีลาภสวัสดี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ค่ะ คุณทวินทอง
อ่า
บูนนะคะสวัสดีค่ะ
มันก็น่ารักดีแต่ว่ามันไม่ไม่ตรง
เออ
อ่าแบบป้าดา
กับที่แม่ดาต้องการแค่นั้นแหละ
เออมันไม่ตรงที่ที่เราคิด
สั่งอืม
ไม่ตรงตามที่เรา
อ๋อนี่ไง
มันก็น่ารักนะ
ต้องการ เออ
อยู่นี่
ปลากองแก้ว
อ่า
ตู้กับข้าวค่ะป้าดาเคยเห็นค่ะกับ ใส่กับข้าวได้
อืม
เป็นจานนะ
อ่า
คะ
อ๋อสรุปว่ามันคือตู้กับข้าวจริงๆใช่ไหม
เออ
แบบใส่เป็นจานแบบเราทำแล้วแล้วเราเอาไว้นะนะเราจะกินเอาเอามานะประดา
อืม
มันก็น่ารักดีนะแม่ดา
อ่า อ่า น่ารักดี
เออเพียงแต่ว่า
ใส่กับข้าว
แต่ว่ามันไม่ไม่ตรงที่
มันไม่ใช่
อ่า
ใจเราคิด
เอส
อย่างที่แม่ดาคิดเฉย
สนิท
เออ นั่นแหละค่อยก็เห็นมัน
ๆนะ
อ้อยคำ
เวลาเราทำกับข้าว
สวย
สวัสดีนะคะ
ใส่ตู้ตู้ไว้แมงวันจะไม่
คุณ
ไม่มันน่ารัก
ตอม
สมเด็จ
นะเนี่ยทำไปเล่นไป
ซื้อมาเท่าไหร่ของป้าดาสามร้อยกว่าบาท
อย่าไป อย่าไปคิดว่ามัน
มันเล็กไป
มันไม่ได้หลอกเราหรอกมันเป็นอย่างนี้แหละ
ฮะ
เขาบอกสามร้อยกว่าบาทมันเล็กไป
บ่เฮาต้องเบิ่งขนาดไซส์คือเว้านั่นล่ะ
อืม
อ๋อ ไม่เขาก็
อยู่ที่เราจะได้ดูขนาด
เขาก็คิด
สั่งใน
ไซส์
ว่าคิดว่ามันเป็นตู้กับข้าวแบบที่เราเคยซื้อมาอยู่ในบ้านอะนะที่มันเป็นหลังใหญ่ๆที่ใส่อะไรได้หลายอย่างอะน
ติ๊กต็อกนะคะทีบางทีมันออกมาไม่ตรงรูป
นะ
อืม
ะ
ซื้อแล้วบ่
เออข้าก็ว่าทำไมมันถูกจังว่าข้าก็เลยรีบกดเลยสั่งไม่เป็นนะบอกว่าเอ็นเอ็นเอ็นมากดให้หน่อยเอ็น
ยังเบิ่งกระเป๋าค่อยนะมันจะออกมายังไง
นี่แหละ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ เอฟ ซี ที่สั่งของใน
กระเป๋าคันนี้
จ้า
ออนไลน์นะคะ
เฮ้ยมันน่ารักนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มันน่ารักนะเนี่ย
กระเป๋าคันนี้นะกระเป๋า
เออ
เนี่ย
มันน่ารักเออ
มันมีล้อเลื่อนด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งเออ มันก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้ค่อยก็พอดีแหละไปเก็บไว้ในห้องแล้ว
อืม
เออป้า
น่ารักดีออก
ไม่ไม่ใส่
ถ้าสมมุติว่าไม่ใส่กับข้าวอ่ะเราก็ใส่ของใส่เสื้อผ้าชุด
ก็ใส่เสื้อผ้า
จะมา
รำอะไรก็ได้นี่
เออใส่เสื้อผ้าก็ได้
ประดับเป
เออโอ้ยค่อยสั่งมั่งดีกว่าทางนั้นอ่ะ
พับน้อยๆน้อยๆ
เออ
ค่อยไปใส่เสื้อผ้านั่นแหละแล้วก็พับใส่พับใส่พับใส่เนี่ย
ของก็จุกกระจิกกระใส่เลย
อ่ะค่อยซื้อต่อเลยละกันสามร้อย
ไม่ได้